ทุกคนคือเหนื่อยมากกว่าจะได้น้องมาแก เธอรู้ไหมตั้งแต่ที่กิจกรรมเข้าอ่ะ ฉันก็ พยายามที่จะ เริ่มมาเรื่อยๆแก จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือวันที่ 25 กิจจะหมดวันที่ 30 นี้แก เธอรู้ไหมว่าฉันหมดไปเท่าไหร่ ฉันรวมทั้งสิ้นแล้วนะคะทุกคน ฉันหมดกับสกินนี้นะคะ ยังไม่ค่อยเกลือแต่ก็เกือบเหมา ฉันหมดไป 4,505 คูปองนะคะทุกคนเหลือ 4,505 CP นะคะทุกคนนะ แต่คือสกินก็สวยมากสาเหตุที่เอานะคะ เพราะว่าฉันไม่รู้ว่ารอบเนี้ยมันมาแล้วใช่ปะไม่รู้ว่ามันมาครั้งสุดท้ายหรือว่าอีกรอบนึงแต่ถ้ามันแบบ ถ้าจะมาอีกกับแกมันน่าจะนานแบบนานโคตรๆอ่ะ แต่เนี้ย2 ปีก็เพิ่งจะมาแก <gasps> แกสกินสวยจริง คุ้มแล้วแหละ เนาะ <laughs> อยากได้มานานไงแก เออ ได้สักทีไง